สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีนิยายเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังสำหรับใครที่ชอบพระเอกเก่งแบบเทพทรู มี skill สุดโกง และเนื้อเรื่องที่คาดเดาได้ทุกตอน คุณมาถูกช่องแล้วครับ เพราะนิยายเรื่องนี้มีให้คุณไม่ครบทุกอย่างที่ว่ามาเลยครับ ในโลกที่พลังคือทุกสิ่ง และโชคชะตาถูกกำหนดตั้งแต่กำเนิด มีเพียงเขาผู้ซึ่งถูกฟ้าทอดทิ้ง แต่ได้รับพรจากระบบบรรพกาลที่ซ่อนเร้น จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ท้าทายสวรรค์ และสร้างตำนานบทใหม่ที่ไร้ผู้ใดเทียมทาน ถ้าคุณเกิดมาไร้พรสวรรค์ในโลกที่วัดค่าคนที่พลัง คุณจะยอมแพ้ไหมสำหรับหลงเทียน การยอมแพ้คือการเดินเข้าป่าต้องห้ามเพื่อจบชีวิต แต่สวรรค์ไม่ให้เขาตายง่าย ๆ มาดูกันว่าจากคนที่ไม่มีอะไรเลย เขาจะกลับมาพังงาดได้ยังไง มาเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ บทที่ 1 ชะตาที่ถูกหยาม เมืองชิงหลง ตั้งอยู่บนชายขอบทวีปอวินซี ที่นี่ไม่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังเฉกเช่นเมืองหลวงหรือนครใหญ่ ทว่าสำหรับตระกูลหลงแล้ว เมืองเล็กๆ แห่งนี้คือจุดศูนย์รวมอำนาจและศักดิ์ศรี ยามนี้กำลังโรยรา หลงเทียน เจ้ามันไร้ค่าจริง ๆ เสียงตะคอกก้องกังวานไปทั่วลานประลองกลางแจ้งของตระกูลหลง แสงแดดยามบ่าย สาดส่องลงกระทบใบหน้าของเด็กหนุ่มวัย 16 ปี ผู้ยืนตัวสั่นเทาอยู่เบื้องหน้าแท่นศิลาวัดปราณ หลงเทียนไม่ได้ถูกแสงอาทิตย์แผดเผา แต่เป็นเปลวเพลิงแห่งความอับอายที่ลามเลียไปทั่วร่าง เขามองไปยังแท่นศิลาที่บัดนี้ไร้ซึ่งแสงใด ๆ ปรากฏขึ้นเลยแม้แต่น้อย แท่นศิลาที่ควรจะเปล่งแสงบ่งบอกระดับการบ่มเพาะปราณของทุกคนที่ก้าวขึ้นไปแตะ ทว่าสำหรับหลงเทียนแล้ว มันกลับมืดสนิทราวกับปฏิเสธการมีอยู่ของเขา คนพิการเช่นเจ้าไม่สมควรอยู่ในตระกูลหลง เสียงของหลงเฟิง บุตรชายของอาคนรองดังขึ้น พร้อมรอยยิ้มเหยาะหยัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสะใจที่ได้เห็นหลงเทียนตกต่ำถึงเพียงนี้ ทั่วทั้งลานประลองเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบนินทา และหัวเราะเยาะ ทุกสายตาจับจ้องมาที่หลงเทียนราวกับเขาเป็นตัวตลก บางคนส่ายหน้าอย่างสมเพชบางคนก็แสดงความรังเกียจออกมาอย่างเปิดเผย หลงเทียน เจ้ายังไม่ยอมรับอีกหรือ หลงชิงเทียน ประมุขตระกูลหลง บิดาของหลงเทียน ผู้มีใบหน้าเคร่งขรึมและแววตาที่เย็นชา เอ่ยขึ้น เสียงของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังระคนโมโห ตระกูลหลงของเราไม่ต้องการเศษสวะที่ไม่อาจบ่มเพาะปราณได้เช่นเจ้า คำพูดของบิดาเปรียบเสมือนคมมีดนับร้อยเล่ม กรีดแทงจิตใจของหลงเทียน เขารู้ดีว่าตนเองมีเส้นชีพจรพิการมาตั้งแต่เกิดทำให้ไม่สามารถรวบรวมปราณเข้าสู่ร่างกายได้ แต่ตลอด 16 ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยย่อท้อ พยายามฝึกฝนอย่างหนัก อ่านตำรานับร้อยเล่ม หวังเพียงปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ทว่าความพยายามเหล่านั้นกลับไร้ความหมายสิ้นเชิงในวันนี้ ท่านพ่อ ท่านจะขับไล่ข้าออกจากตระกูลงั้นหรือ หลงเทียนพึมพำ น้ำเสียงสั่นเครือ หัวใจปวดร้าวราวกับถูกบีบอัดจนแหลกเหลว ข้าไม่ต้องการให้ตระกูลหลงต้องอับอายเพราะคนอย่างเจ้า เจ้าออกไปเสีย ออกไปจากตระกูลหลงซะ หลงชิงเทียนตะโกนลั่น พร้อมสะบัดมือไล่อย่างไม่ใยดี ร่างของหลงเทียนเซถลา สายตาของเขาพร่ามัวด้วยหยาดน้ำตาแห่งความคับแค้น เขาไม่อาจเข้าใจได้ว่า เหตุใดโลกนี้ถึงได้โหดร้ายกับเขาถึงเพียงนี้ เขาไม่ใช่ลูกที่บิดารักใช่หรือ เหตุใดคำพูดเหล่านั้นถึงได้ไร้ความรู้สึกถึงเพียงนี้ หลงซูเจียว น้องสาวต่างมารดา ผู้มักจะอ้างว่ารักเขาเสมอ ยืนมองเขาด้วยแววตาเฉยเมย ไม่ได้เอ่ยปากทัดทานใดๆ ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะและการดูถูกเหยียดหยาม หลงเทียนเดินก้าวออกมาจากลานประลองช้าๆ ก้าวของเขาหนักอึ้ง ราวกับแบกรับภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่า ไปทางไหนดี โลกนี้ไม่มีที่ให้ข้ายืนอีกแล้วหรือ เขาก้าวผ่านประตูตระกูลหลงที่เคยเป็นบ้านของเขา บัดนี้มันไม่ต่างอะไรจากประตูนรกที่ผลักไสเขาออกมาอย่างไร้เยื่อใย เขาเดินอย่างไร้จุดหมาย ทิศทางเดียวที่สมองอันมืดมนของเขานึกออกคือ ป่าต้องห้าม ด้านหลังเมืองชิงหลง ป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรดุร้ายและอันตรายถึงชีวิต ไม่มีใครกล้าเข้าไปโดยไม่รับอนุญาต และคนที่เข้าไปมักจะไม่ได้กลับออกมา ถ้าชีวิตมันไร้ค่าถึงเพียงนี้ ก็ให้มันจบลงเสียตรงนี้แหละ ความสิ้นหวังกัดกินจิตใจของหลงเทียนจนไม่เหลือเศษเสี้ยวของความหวัง เขาก้าวลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิดและเงียบสงัด เสียงกรีดร้องของสัตว์อสูรดังแว่วมาเป็นระยะ ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป เมื่อมาถึงหน้าผาสูงชันที่เคยเป็นสถานที่ที่เขาชอบมานั่งมองพระอาทิตย์ตกดินในวัยเด็ก หลงเทียนหลับตาลง ภาพมารดาผู้จากไปปรากฏขึ้นในห้วงความคิด มารดาผู้มอบสร้อยหยกดำเส้นนี้ให้เขาสร้อยที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เด็กไม่เคยห่างกาย ท่านแม่ ลูกไม่ไหวแล้วจริงๆ เขาก้าวเท้าไปข้างหน้า เตรียมทิ้งตัวลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่าง แต่แล้ว พลิบตาเดียว แสงสีทองเจิดจ้าพลันสว่างวาบออกมาจากสร้อยหยกดำที่ห้อยอยู่บนคอของหลงเทียน แสงนั้นแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างของเขาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงทุ้มลึกที่ก้องกังวานในห้วงสำนึก ราวกับเป็นเสียงที่มาจากยุคบรรพกาลอันแสนไกลโพ้น ยินดีต้อนรับสู่ระบบบรรพกาลกำลังทำการผูกพันกับผู้ครอบครอง ตรวจพบผู้ผูกพัน หลงเทียนกำลังทำการผสาน 1% 10% 50% 100% การผสานเสร็จสมบูรณ์กำลังตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ผูกพัน หลงเทียน ระดับพลัง ไร้ระดับ ไม่สามารถบ่มเพาะปราณ ความสามารถพิเศษ เส้นชีพจรพิการ ประเมินผล จุดบอดสูงสุด ศักยภาพซ่อนเร้นไร้ขีดจำกัด หลงเทียนถึงกับเบิกตากว้าง เส้นชีพจรพิการ ศักยภาพซ่อนเร้นไร้ขีดจำกัด คำพูดเหล่านี้ทำให้หัวใจที่มืดมิดของเขามีแสงสว่างริบหรี่ขึ้นมา ภารกิจเริ่มต้น เอาชีวิตรอดในป่าต้องห้ามเป็นเวลา 3 วัน รางวัล เปิดใช้งานระบบร้านค้าบรรพกาล อัปเกรดเส้นชีพจรเบื้องต้นระดับหนึ่ง ระยะเวลาภารกิจ 3 วัน ล้มเหลว สูญเสียการผูกพันกับระบบ หน้าต่างโปร่งแสงสีทองลอยอยู่ตรงหน้าเขา ข้อความชัดเจนราวกับภาพลวงตา แต่ความรู้สึกที่ได้นั้นจริงแท้ ระบบ นี่มันคืออะไรกันแน่ หลงเทียนพึมพำ เขายังคงไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ความรู้สึกสิ้นหวังเมื่อครู่ กลับถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นและหวังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ชีวิตของเขาอาจจะยังไม่จบลงตรงนี้ เขาหันกลับมาจากหน้าผา ดวงตาของเขามีประกายแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมีมาก่อน หลงเทียนกำหมัดแน่น ตระกูลหลง ข้าจะกลับไป ทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของข้า และข้าจะแสดงให้พวกเจ้าเห็นว่า เส้นชีพจรพิการ เส้นนี้จะสร้างปาฏิหาริย์ที่พวกเจ้าไม่มีวันนึกถึง เสียงกำรามของสัตว์อสูรดังใกล้เข้ามา หลงเทียนรับรู้ถึงกระแสลมที่พัดผ่านกาย ไม่ใช่ลมเย็นจากหน้าผา แต่เป็นลมที่นำพากลิ่นอายของอันตราย เขาพยายามรวบรวมสติ และมองหาสถานที่ปลอดภัยที่สุดในป่าแห่งนี้ เพื่อเริ่มต้นภารกิจแรกของเขา การเอาชีวิตรอด นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน พยัคฆ์ทมิฬ เทพโอสถบรรพกาล เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รับฟังกันได้ในคลิปหน้านะครับ